สบายดีตอนเช้าๆอีกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮายังอยู่ในเขื่อนเซซาลาล่องเมืองท่าพังทองอีกมื้อนี้ โอ้มื้อนี้พากันนอนไปเลยโอ้มัดแพอูนอน โอ้พาปลากันนอนดึกๆจังอันเนาะ ดึกๆตื่นมาตัวผ้าห่มเนาะเขาว่าสิยืมผ้าห่มเจ้าบ่ให้ยืมเนาะ อันเขายืมเขาส่งแล้วตอนเช้านี่
ยืมส่งเจ้าและบ่ได้ห่ม
ได้เพิ่นมาขึ้นคือว่ากัดแขวกัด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 บ่
บ่มึงเอาก็นำ
บ่เขาพวกเจ้าเด้เพิ่นแกะแกะแกะเจ้าเพิ่นจิกจิกจิกเป็นหยังแหละน่ะ
เสียเช่น
ยังคือยังเมื่อคืนนี่กินเหล้าบอง
ช่างเว้าโด
โอ้ เราบองกันยังเมื่อตอนดึกๆก็บ่พาเพิ่นเมื่อ มื้อนี้พาเมื่ออยู่ดอก เฮาก็ตื่นมาตอนเช้าเนาะบ่ยังดอกพูดว่าโอ้เฮานอน และนอนเมื่อคืนแล้วยินในพานเพิ่นเว้าเพิ่นเมื่อสุดก่อนก็คอกก็แคก ก็บ่มีหยังนะเนาะ
บ่เห็นเลย
โอ้ ย
แห้งนอนใส่หม่องมันสับ
โอ้พานเฮาก็ตื่นมาหมดแล้วได้บาทนะ
มีไก่มีเป็ดมีแบะเนาะ
ตื่นหมด ไก่เพิ่นหลายหลายนอนอยู่กกขามบินลงยั่วลงมาแล้วยามแจ้มันก็ลุกกันแล้วไก่เนี่ย ครับโอ้ ครับป้าตัวไก่เพิ่น มันได้ยินผ่านป้าเพิ่นว่าอยู่เขื่อนล่ม ลงเสกก็สิลำบากแม่นบ่ได้ผ่านลำบากไอ้ล่มๆแม่นเนาะ
แม่น่ะลำบากได้นี่นะเดี๋ยวลมแห้งเลย้แม่น้ำใหญ่มันเป็นนะว่า
โอ ตัว โอ้ยใส่หมองได้สิยามได้ซั่นบัดนี้
แต่ว่าไปได้เยอะใช้นั่นนะ
เออ
ค่อยไปนะ
คันล่มเลยยากๆเนาะ
ยากแล้ว
โอ้ผดล่มแห้งๆคือคนบ้าเลยเนาะ
เรือเฮาเรือบ่ใหญ่ดิ ว่าเรือบ่ใหญ่
เออฝนล่มแห้งเลยรอ
ว่าสอดไก่ป่าได้สบาย
ไก่ปลาลายเนาะ
ทดสอบ
พันยังเอ้ยมาขึ้นนี่เพิ่นก็เตือนพันยังแน่
บ่ได้พันหยังบ่ได้พันหยัง
ฮะ คันพันบอกเลขกันเด้อเมื่อสิชื่อเลย
บ่ได้พันหยังซ้ำมัน
<laughs> ยันว่าพันบอกแน่ <laughs> นี่เป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เตือนมาโอ้เป็นแม่ครัวเด้อพุ่นป้าเพิ่นก็หลายเติบอยู่มานอน2-3คืนเพิ่นก็เลย
อ๋อ
นั่นน่ะ เห็นเด้อเห็นบ่อ๋อโธ่
ว่าพระลาลวดให้หมูดึงหาที่นึงนี่ได้แป้งมาได้ดอกแป้งพระลา
เป็นยังแหละพลารถย้อนยังเลยนะ
ว่าจักเว้ย มันทางแห้งบ่จอมันจะลดโดนเอา ว่าแล้วไปไหนว่าเขาว่าไปอยากทางแห้งพระลาจะลดก็ได้เว้ย ให้หมูดึง
ห้องใช้ดูเถียงหน่อยห้องใช้ดู
มา
สิเป็นยัง
เราไปทะลุจะนอน
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกเลยนะ
อันยะเราได้ลูกนะ
ลุกแล้ว นี่เจ้าของเทียงเฮาเนี่ยคักเลยมั้ยเนาะ โอ้มีความสุขแล้วเนาะจะกินกับพอกระเพาเนาะ
กินกระเพาะกาแฟ
เจ้าคักเลยจ้ะกับปลาตัว
เจ้ามา
บรรยากาศนี่
หาตรงเพชรนะบอกจัดอยู่นั่นกลางทะเลแห้งในแล้ว
เออย่านแล้วเว้ยผมว่ามีกระสือ
บ่เทิงไปแล้วมันแตวหนัวหมดปลาต้องถั่วหมดนั่น ไผ่ บอกแก๊สนี่ ถั่วมันหมดไผ่
ยังคืน เตียงนั่นน่ะตายไพ่เฮ้นี่เป็นยังไงน่ะ
<coughs> ยัง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงกลาง แน่ใจลงได้ขึ้น
เขาไม่ประมันนะ
มาที่แล้วเว้ย
เอาไม้ประมันวะ
คนเฒ่าเอาเมียมันก็นั่นนะ
เป็นไงเป็นไงคนเฒ่าเอาเมียมันเป็นไง
มันนั่นหัวมันหวนคือกล้วยเชือกๆกล้วยก็เป็นหน้าเว้ย
อยากหู ฮะ หักกล้วยเป็นหน้าแล้วนะท่าน
เป็นก็มันหวนแล้วเอาใหม่ เขาจะเอาไหม
โอ้โห
มันก็คือของเก่าของใหม่มันก็ต่างเนาะ
ถ้าลุงเคนหวนหวนอยู่บ่ธรรมดาเนาะ
โอ้ยแล้วเก่าแล้วที่แล้วก็ยวนแบบนั้น ของเก่าแล้วก็มวนแล้ว
เจ้าตะกี้ใหม่ๆก็หวนกันเนาะ
บ่ว่าแล้ว
ยังให้แต่คำมันแต่ว่า
บ่ว่าดอก
คันคำมันเป็นเรื่องโลดมันแต่ว่า โอ้โห เดี๋ยวเฮิงๆไปเป็นได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ขึ้นแล้วแหละ
มันก็จืดกระจางไปแล้วมันเสื่อมไปเนาะทีละหน่อยละหน่อยเนาะ หูตาแขวยังเริ่มเสื่อมมันต่อ
บ่เชื่อมก็บ่ขึ้นแล้วของเก่า
เฮิงๆขึ้นอยู่เนาะ
อ๋อ
บ่ว่าติ
ว้าวแล้วมันเฒ่า มันของเก่าแล้วว่ะ
สำหรับผู้สาวงามๆเด้สมมุติว่า
จังว่าแล้ว
โอ้ ตัวนั้นยังโอละนอเนาะ โอละนอคันงามๆเนาะ
จังว่า
เจอมวยจีมขึ้นเลยเด้ดิจีมขึ้นเลยเด้ดิ เออ
เราไปยังยิ้มมาได้นะเรายิ้มเลย
บ่ยัง
กันมาไม่ถึงใจอะไรว่าบ่
แล้วก็ยิ้มยิ้มเลยหนึ่งนะว่ายิ้มได้
โอ้โหบ่มี
เป็นนุ่มแก้วเพิ่นไว้เด้ อย่ากินห่อนๆอย่าเป่าได้ กินโลด
เป่าแล้วมันหอม
เมืองเราเมื่อคืนปลา15มื้อมื้อที่10เอา จะได้บ่คือล่ะเฮ็ดได้บ่
อะไร
อืม โ
เราว่าเขาเคยชู้เอาอย่างพวกว่าปานนั้นเนาะชู้เขามักเอาว่าก็ชู้เขามามักเดี๋ยวมาพอไปงงเขา ไอ้เขามามักจะชู้ลงเบิ่งเขาว่าเจ้าคน
ก็จะมาหลบนะคือว่าเลยลงเครื่องก็ยากยากไปดอกเว้ย มึงกุกเผานะ ก็
ดีหัวดี อันนี้ยากไหมครับ ก็ดีหัวดีคนเฮามันบ่ได้มีสุขครบสุข
เอาแล้วแบบแม่นแบบ
แล้วว่า คือว่า
แบบเฮามวนในใจได้
หัวในใจดิ
แล้วยินเสียงหัวก็ จะมีความสุขแล้วจ้ะ มันจะหัว บอก ผู้เรื่องคนมีเงิน100 ล้าน1,000 ล้านก็ทุกข์ใจก็เบิดใจ ผู้เรื่องคนบ่มีเงินคือข่อยนี่ง่ายไปเว้าโน่หัวม่วน
นี่แล้วจะไป
ว่าคือ
อ๋อ นี่ดอกแล้ว
ผู้ไทยอัธพรเอาว่าอะไร ตัวมีเงินหลายแล้วพวกคือเขาอะแล้วบ่เรา เอาได้คืดนำเด้คืดน้ำเงินน้ำทองติดหนี้ติดสินหลาย
อย่าลุกเลยเนาะ
เออเราอย่าลุกจำจมยืนมาเบิ่งแล้วพวกอะไรขายเครื่องหลายๆ
พวกขายเครื่อง
ว่านี่พวกติดหนี้บ่ได้
เจ้าบ่มีเงิน
ข่าวบ่ติด
เลาะเลยเลาะว่าเลาะเจ้าเย็นเลยเนาะ งานใหญ่ๆเจ้าอย่ามือ
นั่นเด้ พยายามมองนะบัดนะ ตะบิดนะว่าสิไปนำเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้เฮือหน่อยมันล่ม บ่
สบายดีสบายดีพ่อลุงสบายดีตอนเช้า
เออสบายดี
พันยังขึ้นนี่
ลืมมาคลองพันเลย
เย็นว่า
ลืม
เย็นว่าแนวบ้องเห็ดลืมความพัน
ปลาเอาน้ำหอมมาเพิ่นน่ะติ
เอานักเติบแล้วเนาะกับร้านทรายอย่าขึ้นเนี่ย
น้ำมารับของมันถึงเข็ม
ยามมองได้อยู่บ่ลมนี่
อ๋อมันก็ห้วยดอกช่วยหน่อย
ยางที่เข้าเลยพวกนั้น
เป็นอะไรเพิ่นคือว่าคืนคือจังว่าเจ้าว่า กินเหล้าบางยาเจ้า บ่ เอาเพิ่นนี่แหละว่าร้านสายเจ้า
ลองยามันก็บ่อยู่
ยามันก็
มันนอนบ่หลับมันติ คิดนั่นคิดนี่ก็บ่ได้คิด
มายังมาหอดเทาะมาหอดบอลแล้วยังจมให้นาบาวอยู่เลย เออมันดีนอน หักแล้วนาบาวกับลานดิ
เพิ่นว่าโอ้ยข้าวใหม่ปลามันก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงยังตื่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นลานจะว่าโอ้ยบ่แล้วเพิ่นก็ไปซะแล้วคนเฒ่าเขาว่า
นอนไอ
เนาะจังนั้นก็ลุกคอกกอกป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 อกก็มีอีหลีได้
ไปเลยจ่าจำเพื่อกันผมจะพี่นะ
นอนบ่หลับ
มันแล้วก็ หาเกาะเรื่องเกาะก็นายเรื่องเปลือกก็กบลอยอยู่ที่นี่นะ ลูกที่ใหญ่ๆนะพอรู้จักความนะ พอยังไหม พอลูกมัน นี่
เพราะว่าเงี้ยกับเงี้ยหาเขียด
นอนแม่แล้วมาหูหาของ
เงี้ยเขียดผมก็เงี้ย
เรื่องมันละไว้ได้เกาะเนาะมัน มันเจ้าไม่เชื่อเพื่อนเจ้าก็เชื่อเกาะนายเกาะก็กบลอย พอแล้ว
นี่มืดเปล่าอะไรหันมาแบบ
พอแล้วก็อ่อนมันบ้างเลย
ผมมี
เจ้าจะบนระงับ
มกลับมา มกลับคำเกะ
แต่ยังที่ครับยังชำบานเนาะ อันนป่าบ่
คือการบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ที่นี่ของน้ำบานชำบานที่ว่า
ก็บ้านเก่า
บ้านเก่า งวดนางจันทร์เนื้อปู
นี่ พานประหลาดเพิ่นก็อยากไปย่างเบิ่งเขื่อนเซสะละล่องเพราะว่าเพิ่นลงเซนวนหลายกับเพิ่นว่าธรรมศาสตร์บ่คืออยู่พี่เพิ่นว่าเป็นได้ธรรมศาสตร์ครับโอโลนออยู่บ่
อืม
โอ้เพิ่นบอกเพิ่นว่าคันได้มาเขื่อนนี่เบิ่งธรรมศาสตร์นี่ ยังหนุ่มขึ้นอายุยังเหลือ20ปลายปีเพิ่นว่าเพิ่นว่าคักขนาดนั้นเพิ่นนี่ สุดยอดเพิ่นโอ้ตะเวนกำลังขึ้นเลย โอ้ผิดปกติเนาะพระประหลาด
ฮะ
เจ้าเลาะเบิ่งธรรมศาสตร์คือแห่งหล่อกว่าเก่าเนาะ
เออ
ยอมใจเจ้าเลยข่อยนี่ปู้ คักอะไรเลย โอ้นี่ๆๆเหือเพิ่นก็ นี่ แต่ว่าน้ำบกกว่าเก่าเหือก็ขึ้นมาเถิง
เหือยังดีอยู่เหือเรายังยาก็
โอ้น้ำก็ เยิ่ม
ยังใช้ได้ครับพยาดี
ตับเอ็ดถ้าว่าสิไปอันยามมองนำมันในพานป่าเพิ่นว่า ล่มแห้งก็ไปบ่ได้ก็เลยเฮาก็บ่ได้ไปนำเพิ่นพวก แล้วก็ยามมองเพิ่นเพราะว่าล่มเหือน้อยยามมันปีนเพิ่นว่าโอ้โห อันยามเนาะ โอ้ตะเวนเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ป้าโทษตะเวนนี่โอ้ เริ่มปูอำเลยตะเวนโอ้พระประหลาดคะเลยตะเวนนี่เนาะ
โอ้ พวกมาชีวาได้เนาะ เป็นหลัก
โอ้ประชาชนจะเนี่ยเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแม่ลายพี่น้องเอ้ย ข้างๆเขื่อนนี้ เที่ยงหน้าเฮือนคนหมดเพราะว่ายามนี่ยามลงไห้ลงหน้าแล้วเขามาสบายอีกแบบนึง ยามค่ำๆแล้วเขามาใส่เบ็ดใส่หม้องเต็มอยู่เขื่อน ก็งัวควายเขาเดี๋ยวเป็นร้อยสองร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ว่าหลายเลยงัวเขาเลี้ยงนี่เนาะ ผลพานประหลาดเพิ่นก็ ไปส่งเขาแมงวันเพิ่นก็ได้พวก <laughs> เบิ่งงัวหลายหลายเลย เอาช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันเข้าป่านะพี่น้องนะเพราะว่า ฝนตกไปป่าก็ลำบากเวลาเฮาไปฮอดป่าแล้วฝนตกหาหยังก็บ่เป็นบัดนี้ก็เลยมา พานเพิ่นพามาหลอกเขื่อนเซซาลาล่องเมืองท่าพังทองคือเก่า ลายในงัวมันเลี้ยงงัวเนาะ โธ่ อ๋อมันนี่ คือว่างัวเจ้าหลายๆบ่แม่นเนาะ
บ่
ว่าตะกี้ก็เคยมีงัวหลายเด้บ่เจ้าเคยมีอยู่บ่
บ่
เห็นดีๆรอๆเด้อหนึ่งจะได้เจอผู้สาวมายามหมองยากได้
บ่
เพิ่นก็มีความสุขได้มาเบิ่งธรรมศาสตร์ โอ้ซ้ำว่าอายุยังหนุ่มยังน้อยได้มาเบิ่งธรรมศาสตร์ได้นี่เนาะโอ้มันบ่หลาย
อ๋อตะกี้มันก็เป็นทงหน้าเขาเห็นหน้าเด้ตะกี้มันเป็นทางจันทร์เขื่อน
น้ำคือบกแห้งแท้ปีนี่
จังหวะบกหลาย
ธรรมดาบ่เฮายืนอยู่ในน้ำท่วมเด้
มีแต่น้ำหมดนี่ น้ำท่วมแล้วจะว่าเขาบ่มีไฟเห็นไห้หน้านี่หน้ามันบ่แม่นเจ้าเดียวนี่
ถามมาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่างัวนี่เป็นงัวพี่น้องเพิ่นบ่แม่นงัวเพิ่นเพิ่นว่าโพดหลายเลยรอโพดอยู่เพิ่นก็หลายเลยเต็มหมด เฮาก็เลาะทานายพรานเพิ่นยามมองมาตันมาพรานประหลาดเพิ่นว่าสิพาเพิ่นไป ยามเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าหลายปี10กว่าปีบ่ได้เจอกันเพิ่นว่า เพิ่นสิพาไปยามพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็นอนแถวบ้านห่างเพิ่นมาใส่เบ็ดใส่หมองพวก นะ จักปีบ่ได้พอกับพี่น้องอะ
แล้วบางช่วงเลยที่ได้มาที่ไปมาบ่ได้มาบ่
โอ้10 กว่าปีเลยเนาะป่าจื้อชื่อเขาบ่กะวะ
นี่ก็
ไป
ของ มาว่าลองอยู่กันใหม่พ้นก็ไปนะบ่ได้มาว่าพี่
เพิ่นก็มีความสุขหลายบ่ได้เพิ่นว่าได้มาเห็นธรรมชาติอยู่เขื่อนนี่เพิ่นว่าโอ้เย็นนี่ต้นโพธิ์ต้นนี้
มันต่ำ
นี่เป็นคอกงัวของยังมันก็ยังหมดเด้ ตัว
ไปก่อยไปเป็นเขาเช่าได้
คอกงัวคานเขามาเฮ็ดเขื่อน คอกงัวก็ยังอยู่ นี่ ก็สิเอามาหมดเลยคอกไก่เพิ่นก็บ่มีไก่จักโตเลย จะขึ้นแล้วมานี่
โอ้หลายคู่
หลายคืนเลย โอ้ คักมันเพิ่นอยู่นี่ โอ้มองหน่อยบ่นี่ มองโป่เนาะ
อืมโอ้
เนาะ
นี่แล้วก็ใส่ เพิ่นอยู่ใกล้ๆเขื่อนดอกเพิ่นอยู่นี่เขื่อนกันนะ สบายเพิ่นก็ปลูกปังหอมปังหอมอยู่เฮือดง่ายเพิ่นอยู่
มีปูมีป่าโอ้ยว่ะ
โอ้ มาหุงก็สบายเลยปิดเอาเลยอยู่ทางเฮือนนี่ โอ้เพิ่นหากินได้เลยผมบังหอยเลย เขาก็ปีอยู่นี่ อยู่ในเขื่อนแล้วนี่ มันเก็บโอ้
เออ ตัวหน้าพอชิดา
โอ้ปีนี้เห็นหน้าผู้เดียวแล้วปีนี้เดียวเนาะ มาเห็นหน้าผู้เดียวอีกปีนี้เนาะ
พอสิได้ในช่องบอลบ่หนากัน
เออ
<laughs> เพิ่นก็เล่าประสบการณ์
ช่องบอลของหน้า
เมียเพิ่นผู้ปัญญาไปหากินด่านออนซอนเป็นได้คือว่าด่านออนซอนมันไม่ได้ออนซอนนะหันบ่จะห้องว่าด่านออนซอนนะ
ครับ มันเป็นด่านเด้ด่านช้อนมันโปะใหม่เด้นะ
บ่ไม่
มันต้องงามๆมีแนวซ้อนได้หนึ่งแหละเป็นออนซอนเด้เห็นผู้สาวงามบ่หรือว่าคนรอคนเท่บ่ว่าออนซอนเด้
เออมัน
นั่นแต่ว่าต้องด่านออนซอน
เออ
มันก็สิมีแน่นั่นแหละตำรามัน
เออเป็นด่านเป็นยัง
อย่าไปเห็นคนขี้ลายคือพัดประหลาดเด้อออนซอนนี่ก็บ่ปานใดแล้วก็ว่ารอๆเด้อออนซอนอยู่ <laughs> เนาะพระประหลาด ย่างนี่ก็สมควรแล้วย่างไปนี่เนาะ
โอ้ จนเมื่อย
<laughs>
ขันย่างเธอนั่งนี่ หอติดโผเขาพักแล้ว
ไม่หรอก
เจ้าก็เคยไปตลอดแล้วเจ้าก็เนาะ
เออ พักหอติดโผ
คือคอยย่างบ่ไหวยอบเด้อ
บ้านนี้คนนี้หอดผู้ไก่หอดผู้ก็มีอีนับคำนะเขาพักอยู่นับคำมันนี่ตามทาง
โอ้ เป็นเลยเนาะ
มันชูงเด้
โอ้
อืม
ทิโทไปเรียกดำเนาะ เก่า
ถึกช่องด่างนะ
นี่ อันนี้ได้ บ่ถือ
ก็ได้ก็มันก็บ่ถึก
บ่ถือกูด่างแล้วแต่มันบ่หลาย
เออมันบ่ลาย
กูด่างใช่คอยเบิ่งถือกูด่างคอยเบิ่งนี่
บ่ถึกดกนี่ด่างนี่นี่
นี่หม้อนี้หลายๆก้ว่า
โอ ตัว
เออดกขนาดตัว
มาขึ้นลูกก็ได้
เอาพระประหลาดปิดได้บาดเด้โอ้บ่ปานใดเนาะ
บ่
โอ้ก็สมควรแล้วซ้ำนี่ โอ้ โอ้ปลาปากเป็น อันนี้คือใหญ่แท้เนี่ย
มา
โอ
จับ้ตัวนี้ก็
เนี่ยโอ้ ถืออยู่ได้เนี่ย
มาไว้ลูกหลานมาไว้ น้ำย่อยใช่
ลาบ ลาบเหนียวหรือว่าลาบแล้ว
กันตัวใหญ่อยากปิดอยู่นะท่านเนาะอันนั้น
โอ้คนผู้
ท่านประหลาด
ฮะ
ท่านตัวใหญ่อยากปิดอยู่
ยามตอนเช้าคัก
ปลา ปลาเนาะนี่นั่นแหละเลย
เอาสิมาคอเบิ่งปลาน้ำพอลูกตัวเฮามาเล่นน้ำเพิ่นเมื่อคืนนี่แต่ได้พอลูกมาใช่บ่ จะน้อยกินลาบปลาปากใหญ่น้ำกันจะหน่อยเด้อ หลายคนจังแสบ โอ้คือว่าย่อแห้งเลยนี่
โอ้ยบ่ถึก
ฮะ
ถึกก็บ่หลาย
พอได้แก่อยู่แต่ว่า
ได้อยู่
คนเนาะ โอ้ปลามันถึงมองอย่างนี่ โอ้
มอง12
มานนี่เนาะโอ้ โอ้คักเนาะ
โอ้ยปุ่มที่
อันนี้เห็นไหน
ปลาเต่าโต
จะได้กินลาบปลากันนี่พุ่น คักได้ โอ้มานเนาะมานได้ยาเอ้ยเพิ่นมานได้ช่วยเจ้ามานขนาด
รู้พายนี่แหละว่า
โอ้อยู่เขื่อนเฮานี่ปลานิ่นอยากลายอยู่นี่เนาะ
ไหลตะกี้เอ้ยไม่ได้ว่ากองที่
มานซ้ำนี่ก็มานแล้วซ้ำนี่ก็ได้ คักได้เฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้หาเอาเองเนาะพ่อลูกเนาะ เพิ่นไปใส่บ้องยามเช้ามาได้ปลานิ่นก็ เพิ่นสิมาขายให้ท่านหมอแล้วพอได้ซื้อน้ำมันรถเพิ่นว่าเนาะ โอ้ คักเด้
สีมอง
จักโลก็เอาเลยกาได้บ่เด้
โลนึง
โลนึงก็สิ่งก็มีเนาะ เพิ่นถือมา3ตัวเพิ่นมาขายเพิ่นกาเอา นี่โลนึงเต็มๆโอ้ชุดเหยาะ
แล้ว โอ้เปล่าอันนี้เจ้าช่าง ใช่แล้วบอกเขียวนี่แล้วบอกเขียวไหนเขียว นี่แกะมาเลย
มา
ใส่อยู่เจ๊ป้ามองนี่
ใส่อยู่
เจ้า
มาได้หอยหางที่เจ้าเนาะ
เอาป้ามาถือว่า
บ่จักต้นคนถือหน่อยหน่อยหน่อย เสือซ้ายกันบ่จัก
มันบ่ดีหรอกนะคนละชาย
คนละซ้ายบ่
ปกติอยู่บางปีเป็น
ยานว่า
แล้วเอ้ยน้องไปอยู่แบบห่างกันนะ
จีน้ำ
ใส่คือกันนะ
ปลาละก็
คือกันนะมันเหมือนกัน
ใส่ขี้เถ้า
จีเด้อจีเด้อ
บ่ใส่มาอยู่กันแล้วรู้แล้ว
เอาใส่มาจบเลย
ว่าป้านี่จีเด้อ
เจ้าชาวอ
เอาลีไหน
ก็คนคือกัน หานั่งใกล้กันในว่าเอาน้องเขาใหม่
ขอจีได้เรื่องบ้านะ
จีแม่
ตั้งจะขอโพโลแล้วซื่อภาษานี่เบิดเลยเข้าไปพุ่นเบิดทั่วโลกเลย
ขอเฮาพักผ่อนนะ
พวกนี้
บ่แม่นสิมีไผบังคับ
เมื่อยก็พักผ่อน
เมื่อก็พักผ่อนอยู่หั่นแหละ
แม่นบ่เจ้าเราบอกถึงบ่
แม่นดอก
บ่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 
คำบ่เจ้าเบา
ฮะ
คันเจ้าเบามานอนน้ำดอกคำบ่แม่นคงข่อย
อ๋อมันก็แม่นเลยคันนี้มันแม่นเว้ย
ของอยากอยากบ่อยากก็เจ้านี่แหละก็เจ้ากินแหละนั่นน่ะหาบ่แม่นเจ้าของไผกินตุ่มตัวทั้งนั้นมันจะกินตัวทาง
โอ้ย
ก็เอ็นตัว
เดี๋ยว
ก็เอ็นจ่ายาว
เรานอนว่าคืนนี้ทำ
เดี๋ยวบ่ย่อยอันฮะ
บ่ได้ทำละนอนอยู่ตัว
เราก็นอนนี่น้องเราเจ็บท้องหมอนี่แล้วพระเจ้าเราว่านอนก็บ่หลับว่าแหละ
ว่าในจำเนาะโอ
ว่านจำว่านมันนี่ลาบเอาอีกลาบเหนียว
้ บ่แม่นบ่หลับแล้วเนี่ย
บ่ลาบเหนียวได้
หลับปลา หลับปลาเนาะ
ลาบปลา
นั่งลงนั่งลง
น้าโอ
ยังคอแก็บยังปงไปสิเลยบ่ไปธรรมชาติบ่
บ่ธรรมชาติเด้
โตบ่ครับไปสิแหละบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวแบบนี้แหละ
ล้วนโลด
สุดใจแล้วนั่นเลย
ว่าจ้าง
อันนี้ยัง
ระวังมึง
บ่นะ
อันว่าอันนั้นบ่เอาเกลือท่า
บ่ได้บ่ใส่เกลือเลย
เราบ่ได้ก็แล้วว่า
บ่ใส่นะ
เอาว่ามันบ่หนาวมันบ่ของมัน
แล้วโอ้ยแล้วบ่ดิ
โก
มันบ่ของใหญ่บัวมันบ่ตายแล้ว
โอ้ยแล้วบ่ดิ
ของใหญ่บัวเจ้า พอจะบ่ได้ไหม
ใช่เลยไม่สุกมันไปใช่เลย
นี่ยังอันใหญ่บัว
อันนี้เด้อว่าหยอดเราเด้อชีวิตคือชา
จะเป็นหยัง ธรรมชาติ
บ่แล้วมันของยากจะเพิกกันยากจะอยากลงกันเลย
เอาไปที่สามโต๊ะเด้อป้าเด้อ
อันนี้ไล่เรื่องเงินพี่น้องป้ายเพิ่นนี่เป็นเพิ่นในภาคประหลาดสิเป็นล้านบ่นี้เนาะ
เออลานแล้ว
ไล่เสื้อชายไล่รองเนาะ
คันเว้าแล้วผู้นี้เฒ่ากว่าเฮาเห็นบ่
ก็เท่าแล้วแขวเราจะบ่มีบ่ละบ่เราบ่ได้เฒ่าเรายังน้อยแล้วแขวเราบ่มี
แม่นของเรา
เออ แขวบ่มีเด้
อายุเราจะทานควายก็ เรานี่
เป็นแห่งเลย
แม่มันนี่ทำงานกับข่อย
แม่นะเหลือแล้ว
เอื้อย
บังเอิญเนาะวาสนายังได้มาเจอกันเนาะคือว่าแล้วใจว่าทันขาดเนาะโอ้
ไป
คัก เมื่อบ่เจ้าบ่นี่บ่ลงสิเมื่อบ่เลยฝากเพิ่นการ
เมื่อใช่
บ่บอกบ่ได้เมื่อดอก
เราฉันเมื่อเราอยู่นี่เลิงแล้วเราจะเมื่อ
ก็สิบ่ได้เมื่อมันก็บ่มีอาหารให้ดูให้
แล้ว เป็นหยังเราคือบ่เมื่อคือว่าเขาไม่ประมาทบ่คือจะเว้านะบ่แม่นบ่
บ่เราเอานี่ก่อนแล้วว่าเมื่อเพิ่นมันจะได้ลูกได้หลานมันก็สิบ่คือกัน มาเนี่ยมันก็สบายใจเนาะ
เราไป
เป็นทางใดก็ได้เป็นพนักพนักหลานตัวเจ้าลง นั่นน่ะมาตาเจ้าช่วยเออเจ้าเงิน
เราไปพูดเราไปหลัง
ไอ้ผมว่าเจ้าเกาะกัน พองงเงี้ยแล้วเพิ่นเชื่อชื่อบ่เชื่อเกาะแล้ว โอ้ยเจ้าเบื่อเชื่อเจ้าเขาเชื่อเกาะนายเขาเกาะรออยู่นั่นนะเจอหมางว
จะเยาไง
แล้วสภาพการเดินจอกเดินแจงเนี่ยอันตรายแล้วเนาะ
ยังว่าก็จักบาง
มาเด้อ ไปการมากได้แล้วเดินแจงเนาะเห็นมันบิน
ได้
อ้าวจ้ามือสิพยายาม
ไป
เนาะ
ไปแล้วนะเอาเบอร์โทรไว้
ไปแล้วแหละ อ๋อโธ่ไปโธ่ ซึ่งเล็กไปแล้วครับ นี่กี่เกลือขี้เถ้าโลปิ้งก็บ่แซ่บเป็นเพิ่นเว้าเกลือขี้เถ้า แบบเก่าแหละ
ผู้ใหญ่กินผู้ใหญ่กับลานเนาะ
ต้มเนาะ โอ้เจ้าของเทียงนี่เป็นทั้งแม่ครัวเนาะ โอ้ โต แม่ครัวพร้อมแม่กินพร้อมปนกันอยู่นำกันหมดเลย
เรื่องยืมแน่
สุดยอดและลาบมันปลาปากเนาะ ลาบปลาปากเป็น
เออแซ่บแล้ว
ปลาตะเพียน
สำหรับปลาต้องมื้อนั้นแล้วเนาะแม่ใหญ่แซ่บ
นี่ลืมแล้วบ่นี่
ใช่
นี่ โอ้ปลา ขี้เถ้า
นี่ได้ข่อยหมักด้วยนี่
คือกัน
กินกับชีสวรรค์ตะกี้แบบนี้แหละ ใครขอเฮ็ดกินดีเด้
มาจะไปนั่งอยู่บนซะก็สิออกให้สิถือไปให้ดอกมาเช็ดให้ กูจะไปนั่งอยู่บนรถ โอ้ปูเฒ่านี่เอา โอ้ใส่จานเนาะ
เราแม่นพ่อแม่นแม่เด้อพอได้กิน
ก็ม่วนก็ม่วนน้ำเหลา
เจ้ามอนแล้วมอนน้ำเหลา
มื้อหน้าก็จะเอามอไซค์มา มื้อหน้าก็จะเอามอไซค์มาเล่นน้ำเจ้า แต่แสบเลยเนาะบ่ทันแล้วแสบก่อนเลย บ่เอาไข่มันใส่บ่ได้ใส่กันเนาะ
ใส่กันที่เป็น ว่าพื้นแกจอยพะเจ้านะเขาคือ เขาสิให้
มีคุณค่าน้ำยัง
น้ำบ่
น้ำราช
น้ำจิตน้ำใจ น้ำที่ปรุงแต่ง
แม่
ปรุงแต่งให้เป็นมนุษย์ได้
เบิดน้ำหัว
นะ
แม่นละถึกแล้ว
น้ำ
ที่ถือหรือบ่ถือ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
อันความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่ในจิตใจ นี่
เจ้าบ่ยากเอาตัวนั้นมันเอาเชือกแรงมาเสียบเอารูดเอาแล้วก็ ไปแลกเขากับชักขี้เก่าน้ำ
โอ้ยจะไปว่าเถอะเฉพาะอะไรมันข่าวเมืองไทยอันญี่ปุ่นตะกี้เห็นบ่ลูกมันทั่วประเทศ ของเมียเฮาอยู่เลย
อย่าละเมื่อปะเจ้าละ
ลาบปลา
เมื่อเฮาก็ดำเนี่ยเว้ย
ลาบใส่ไข่เนาะเอาเฮิงบ่ได้กินดิบลงเบิ่ง
เอากินเบิ่งกินเบิ่ง ลาบปลาเขื่อนนี่เทศอยู่ดอก
อ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเออ
เอาเลย
เอาได้
นะเชิญเพิ่น
เอาละ
เข้ามาเข้ามา
แต่หมอปานเพิ่นทันมาเนาะ
สถานที่ห่วม
บอแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยว ถ้าเฮามีทุนเฮาเฮ็ดได้อยู่นี่เฮาเอาซื่อเลย
ใบโพ
เฮามีอยู่ในหัวเฮา
ลองดูใบโพ
บราคา
กินได้ใบโพเนาะ
มันก็ไม่ได้ตั้งขายขายเจ้าจะขายคนมันเข้ามาเลย มันนี่แหละมันบ่แนวเนาะเราก็มีย่างก็มีครบ
เฮานะมันบ่ได้คนได้ใจเฮาเท่านั้นนะเฮา
ได้นี่ครับเมียคนนี้
อาจจะจอยแล้วคายแต่คายได้มานี่
ทับใจมันเป็นจังไดเขาจะทับทับว่าทับใจเนี่ยปัดใหม่
เรากระเพ
มันแห้งอะไร
กระเพก็ได้คาย
ได้ขายเหล้ายากระเพ
เอ็มหลอกเอ็มลอย
เจ้ามันคนเข้ามานี่
แม่น
คนนี้
เขาว่า
หายคอยใหม่เด้อนี่บ่ไม่ชุก
โอ้ยหายแม่ก็บ่ถึกใจจะดอกจะหาเอง
ถึงใจข่อยบ่เนาะถึงใจข่อยบ่ถึงใจเจ้า
เออ
โอ้บ่ก็จะไปหาอยู่ในเมือง ก็ทิมได้ได้ใหญ่
ชาตินี่มาทิมมาได้เช่นอย่างนี้นะ
ร้อยโลด
มันคือนายจอยเด้อนายจอยที่นี่ป่าเจ้า
มันจะขึ้นนะบ่าวมึงนี่มันจะขึ้นโลด
แล้วว่าความมืดมันไปแล้วนี่แล้วเรา
ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเฮากลับบ่ เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิกลับก่อนอื่นมันขอขอบใจท่านหมอเพิ่นที่หาปลาสู่กินมื้อนี้ก็สุดยอดเนาะเนาะ
แต่ได้บ่หลาย
ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อชนะ
ตั้งใจอย่างมากแล้วผมจะอยู่กับเจ้าได้น่ะ
ชนะให้โชคให้มานให้ได้กว่าเก่าอีก
ห้อยที่เมื่อไหร่
ธรรมดาคนสิเมื่อเด้สิเมื่อแต่ว่านี่หาก่อน
เนาะ บ่ยาก
เมื่อนาเมื่อไหนกันว่าอันนั้นที่
แล้วก็ขอบใจลุงเคนเด้อเจ้าภาพที่ให้นอนในเถียงเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวย
เจ้าของน้องใหญ่ได้เลย
เอาเฮาก็สิกลับก่อนมื้อหน้าจะว่ากันใหม่พี่น้องกลับก่อนไปเนาะ
เอาสองดีจะได้แห้งขอบคุณขอบใจหลาย เมื่อกันเลยกันเลย
กลับกันเนาะ
กลับกันเมื่อน้ำกันคนแรกกันจะได้แค่เมื่อ
จับเบิ้ง